เสื้อวิ่งขวดพลาสติกเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยผลิตจากขวดน้ำพลาสติกขนาด 500 มิลลิลิตรจำนวน 20 ขวด ซึ่งกระบวนการรีไซเคิลดังกล่าว สามารถนำขวดพลาสติกกลับมาผลิตเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ได้จำนวนมากนะครับ ทั้งนี้นะครับผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% นะครับไม่ผ่านการฟอกย้อม ผลิตจากเส้นด้ายจากโรงงานทอผ้า เส้นผ้านะครับจากโรงงานตัดเย็บรวมถึงเสื้อผ้าเก่าเหลือใช้นำมารีไซเคิลเกิดเป็นผ้าใหม่ ซึ่งพลาสติกประเภทนี้นะครับเรียกอีกหนึ่งว่า PET ได้มาจากการรีไซเคิลขยะพลาสติกจากขวดน้ำนั่นเองนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจงานผลิตกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG และเสื้อยืดที่ทำมาจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ การันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปี อยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัทเสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร้านเรานะมีความเชี่ยวชาญในเพราะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษา ส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ